แข่งทั้งงานแข่งทั้งรักแฉ2ไอดอลรุ่น 2 แย่งคิมซูฮยอนขณะยังคบคิมแซรนเพื่อนสนิทแฉเธอเจ็บจนทนไม่ไหว ช่อง YouTube ของ HOVERLAB ได้เผยแพร่คลิปเสียงของเพื่อนสนิทที่ใช้นามสมมุติว่าเอของคิมแซรนซึ่งกล่าวอย่างชัดเจนว่าคิมซูฮยอนคบกับคิมแซรนตอนเธอนั้นยังเป็นผู้เยาว์จริงและยังแอบคบกับผู้หญิงคนอื่นไปพร้อมกันถึง2คนอีกด้วยและทั้งคู่นั้นยังเป็นไอดอลชื่อดังด้วยนางสาวเอนามสมมุตินั้นยังเผยต่ออีกว่าความเจ้าชู้ของคิมซูฮยอนนั้นส่งผลกระทบทางจิตใจต่อคิมแซรนอย่างมากเธอเสียใจอยู่ตลอดเวลาและเธอก็ร้องไห้และรู้สึกไร้ค่าเพราะเขาไม่เคยเลือกเธอเลยถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อของไอดอลแต่ชัดเจนครับว่าเป็นคู่แข่งแห่งยุคล่าสุดมีการกล่าวอ้างถึงตัวตนของ2ไอดอลคนนี้ที่เพื่อนสนิทของคิมแซรนนั้นกล่าวถึงโดยแหล่งข่าวนั้นได้ระบุว่าหญิงสาวทั้งสองคนเป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังยุค 2 ที่มีชื่อวง4พยางค์ในภาษาเกาหลีและที่สำคัญนั้นคือทั้งสองคนเคยเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในยุคนั้นหนึ่งในคนนั้นเคยมีข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์กับคิมซูฮยอนมาก่อนขณะที่อีกคนยังคงมีผลงานในวงการอย่างต่อเนื่องและไม่มีท่าทีสัญญาณว่าจะถอนตัวจากวงการในเร็วๆวันนี้